ครับนี่ก็ เป็น ต้นที่สองที่จะวางนะครับวันนี้นะครับ ต้นแรกได้ตัวไปแล้วนะครับผม ต้นแรกได้ตัวไปแล้วนกสองถึงสามปีที่เจอมานะครับตัวไม่เคยเข้าร่วมต้นนะครับตัวนี้ครับ ขาลมนี้ใช้ได้เลยครับ แล้วก็ อีกต้นนี้ครับ มีประวัติครับนกนก ตัวนี้มีประวัติก็คือผมมา สี่ปีแล้วผมไม่เคยได้ตัวนะครับ ได้ตัวเมียไปสี่ตัวครับ มาหานกตัวนี้มาตามนกตัวนี้นะครับ ได้ตัวเมียของมันสี่ตัว แล้วก็วันนี้ พอดีผ่านมาทางนี้พอดีก็เลยจะมาดูอีกว่ายังอยู่ไหมนะครับ ตัวเดิมนะครับเสียงใหญ่นะนกตัวนี้เสียงใหญ่ แต่ไม่เคยโดดเลยนะครับปล่อยตัวเมียโดดไล่ตัวเมียขับตัวเมียโดดทุกรอบเลยนะครับผมได้ตัวเมียไปสี่ตัวแล้ว เดี๋ยวรอบนี้จะลองดูอีกทีนะผม นี่ครับเป็นต้นมะขามเฒ่านะครับ เป็นต้นมะขามเฒ่านะครับ นี่นะครับต้นนี้นะครับ ต้นมะขามเฒ่านะ มันจะมีลูกนกเขาชวาอยู่ตัวเห็นไหม ไปแล้ว ครับเดี๋ยวจะลองดูกันครับว่าวันนี้เจ้าแสนจะทำได้ไหมนะครับ ปกติผมเอาแต่ไอ้เพชรนรสิงห์มานะครับ เพชรนรสิงห์มาสอนเพชรมานะครับ คาราบาวมานะครับ ได้ตัวเมียไปเกือบ มาสี่ห้ารอบนะได้ตัวเมียไปสี่ตัวนะมาห้ารอบครับ สำหรับนกตัวนี้เรามาตามครับ ก็มันก็เป็นนกเสียงใหญ่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนกเสียงใหญ่คารมนิดๆนะครับ แต่ว่า คือความท้าทายนะครับมันอยากจะได้นะครับผม ยิ่งยิ่งยิ่งเข้ายากเราก็อยากยิ่งท้าทายว่านกตัวไหนเราจะดึงเข้าได้นะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปลองกันเลยครับ ครับมาดูตัวเฉลยกันนะครับ แต้มที่สองของเจ้าแสนนะครับวันนี้นะครับ แต่ซอตานี่ตรงตาเป๊ะเลยครับ แข้งก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ ครับซอตาตรงตา ดูนะครับ นี่ดูซอตานะครับ ตรงตาเป๊ะเลยครับ นี่แล้วแข้งครับ นี่ครับ ตะเกียบ เกียบค่อนข้างห่างครับ รูตูดก็ค่อนข้างใหญ่นิดนึงครับ คาดว่าน่าจะเป็นตัวเมียครับตัวนี้ครับ ครับ เดี๋ยวผมเก็บโอ้แต่ว่าสอตานี่ยังใหญ่เลยนะครับดู ดูสอตานะครับ นี่ สองข้างครับ